เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูชุดสีเทน่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเทน่านิวนะครับ สีน้ำเงินท้ายดำ จะเป็นสีตรงรุ่นเลยนะครับ น้ำเงินดำ จำนวนชิ้นที่ได้นะครับ ก็คือจะได้จำนวน สิบ ชิ้น สิบ ชิ้นก็คือจะ ตามภาพเลย สิบ ชิ้น ตัวนี้เราจะแปะสติกเกอร์ไปด้วยนะครับ ก็คือจะได้สติกเกอร์ตามรูปเลย ถ้าใครสั่งกับเราแปะไปพร้อม สติกเกอร์ที่แปะนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ที่เคลือบเงาแล้ว ดู ดูนะครับว่ามันจะเงา ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ด้านนะครับ เป็นสติกเกอร์เงาอยู่แล้ว เหมือน เหมือนของแท้เลยตัวเนี้ย สิบ ชิ้น หลายๆคนถามว่าพี่มันเอาไปใส่ตัวเก่าได้ไหม ก็คือไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยให้ดูหน้ากาก หน้ากากจะเป็นแบบนี้ ถ้ารุ่นเก่าอ่ะ ไฟมันจะตรง ตรงกว่านี้ ตรงนี้ครับ ตัวใหม่มันจะเว้าๆครับ ก็คือใส่ไม่ได้นะครับ หรือบางคนก็พี่เอาไปแปลงได้ไหม ผมว่าถ้าจะเอาไปแปลงนะ แปลงได้ครับ ตัวเนี้ย น่าจะเปลี่ยน เบ้าไฟใหม่ แล้วก็ที่ยึด ที่ยึดขาชุดสีใหม่ ดูสีใกล้ๆหน่อย บางโคน น้ำเงินเนี่ยเงามากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เงามากเลยครับ อ่า มันจะมีจุดหนึ่งนะ สำหรับลูกค้าหลายคนที่สั่งไป เขาบอกว่ามันเป็นจุดอะไรพี่ตรงเนี้ย เหมือนงานไม่สมบูรณ์เลย ที่จริงแล้วจุดเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่ามัน มันเป็นอะไร คือ ของ ของแท้ที่ติดมากับรถเนี่ย บางรุ่นก็มีนะครับ จุดตรงเนี้ย คล้ายๆว่ามันจะเป็นจุดเบนช์มาร์กอะไรของทางโรงงานอะไรหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย จุดเนี้ย จุดเดียวเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย มาดูสี สีสวยมากนะครับ น้ำเงิน เงามาก อกไก่ หรือว่าคางหมู สีดำ ดำเงาอะครับ ส่วนใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่บอกว่าพี่ทำไมมันภาพมันไม่ชัด เคยมีหลายคนคอมเมนต์มาใน ในช่องข้อความ ก็คือลูกค้าอัปเดต อ่า โปรแกรม YouTube แล้วก็ตั้งค่า YouTube ให้เป็นความละเอียดสูงนะครับ เดี๋ยววิดีโอเนี้ยมันก็จะเด้งขึ้นไป ถ้าลูกค้าไม่ตั้งเนี่ย มันก็จะได้ดูแบบภาพเบลอๆหน่อย เพราะว่ามันประหยัดเน็ตครับ อ่ะดู ถ้าใครสนใจนะครับก็คือติดต่อมาทางเพจได้เลยอะไหล่ไบค์ช๊อป หรือว่าจะโทรมาทางร้านก็ได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลย โอเคครับ รุ่นอื่นๆ สีอื่นๆก็มีนะครับ ทางร้านเราก็ ขายหลายรุ่นเลย ใครสนใจอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจ Facebook อะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ของทางร้าน ครับ สวัสดีครับ